เอ็มเจยังไงยังไงเดี๋ยวเราตอนนี้ตอนนี้เรายังไง ผมจะบอกว่าวันนี้เราน่าจะถึงที่ Phu-Kradueng สักประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ตอนนี้เรายังจอดเติมแก๊สอยู่หลังจากที่ออกจากกรุงเทพมานะตอนนี้ยังไม่ถึงแยกช่วงนี้เราอยู่แถวสระบุรี เราอยู่แถวสระบุรี ใช่ครับ อากาศเป็นไงครับคุณแอลตอนนี้ก็ลมเย็นๆนะลมเย็นๆนะแค่สระบุรีนะ เตรียมต้อนรับครับ เตรียมร่างกายดีๆ ใช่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 โอเค เดี๋ยวให้ก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ ตีสอง
ตีสอง
ตีสองตอนนี้เราก็มาถึงหน้าอุทยานแล้วนะครับ จะบอกว่า
อากาศเย็นไหมครับคุณแอล
เย็นครับ
เย็นเย็นนะหนาวนะหนาวหนาวเลยครับ
เย็นหนาวหนาวเลยแหละครับคือแบบตอนนี้คือถ้าดูจากภาพรวมข้างนอกยังมืดอยู่เลยนะครับ
หนาวเลยนะครับ
แล้วก็ยังยังไม่เห็นมีผู้พิชิต Phu-Kradueng มากันเลย แต่ตอนนี้คือลมเย็นลมเย็นในเวลา
อืมลมเย็นครับตัวผมยืนอยู่นี่ยังตัวสั่นเลยอากาศเย็นๆนะฮะ
ตีสอง สถาน สถานครับ แล้วก็เมื่อกี้ถามถามพี่หน้าอุทยาน
อืม
บอกว่าบนดอยน่าจะเลขตัวเดียว
อ่า ใช่วันนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงมานะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขของอุณหภูมิของเช้าวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ได้
นะ
เดี๋ยววันนี้ <laughs> โอ้ย
ยังไงแล้วช่วงนี้ผมขอไปพักผ่อนที่นี่ก่อนแล้วกันนะแล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นเขาแล้วจะให้ดูอีกทีหนึ่ง
บาย
บาย
โอเค
อ้าวนะครับ ตอนนี้เป็นไงฮะ
สวัสดีครับ ผม เอ็ม เจ Evolution อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ
วันนี้ยี่สิบเมื่อกี้ดูอุณหภูมิเท่าไหร่
ยี่สิบอ๋อ ก็อยู่ที่ สิบหก องศา
สิบหกองศา
นะครับ อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีแล้วตอนนี้คือเรากำลังอยู่ที่จุดเริ่มต้น
ใช่ครับ ของเขาเรียกว่าทางขึ้นบน Phu-Kradueng นั่นเอง
อ๋อ
ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าพอดีนะฮะ
เจ็ดโมงเช้าพอดี
อืม ผมว่าอากาศมันกำลังดีนะนะฮะจริงๆแล้วอยากจะให้ทางของเพื่อนๆเนี่ยดูเรื่องของรอบบรรยากาศข้างๆก่อนนะครับ
อื
ว่ามันดีจริงๆนะครับ
ม
แดดยังไม่ออกเท่าไหร่นะฮะถือว่ากำลังดี คิดว่าเราน่าจะถึงบนยอดภูเท่าที่ผมคาดประมาณประมาณการก็น่าจะ
อ่าฮะ
ไม่เกินเที่ยงอ่ะ ถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะฮะแต่ถ้าเลยช้ากว่านี้ก็น่าจะเป็นช่วงของบ่ายโมง
อืม อืม
และถ้าไปถึงบนยอดภูแล้วเดี๋ยว ระหว่างที่ขึ้นภูอะระหว่างทางอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวจะเอามาฝากให้ดูอีกทีหนึ่ง คุณรู้สึกยังไงอ่ะคุณรู้สึกยังไงอะ
บ้า ก็ตอนนี้ต้องบอกตามตรงตื่นเต้นเอาอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้ลุ้นๆกันนะฮะลุ้นกัน
อืม อืม อืมนะ
โอเคบาย
บาย